ยิ้มหนึ่งสองสาม เดี๋ยว หนึ่งสองสาม ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ้านะครับนะแล้วก็
ผมครับน้องพี่จ้าครับ <laughs> แม่นครับ
อยากกินหมูหันตี นะอยากกินหมูหันจัดแหงมานี่อยู่ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาโกนะครับพาเมืองเขากำลังงามพี่น้องมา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  บ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับน้ำจิ้มกะเท่าที่มีนี่แหละ หมูหันตัวงามพี่น้องนะผมให้พี่น้องมึงก่อน เอาให้พี่น้องมึงก่อน นี่ ตัวกำลังแบบว่ามิเดียมแรนะ นะหมูหันหนังกรอบๆพี่น้องมึงครับผม นะหมูหันหนังกรอบๆโอ้เอาเอาเอา นำเลยก็แล้วกัน นำรวด <laughs> เอาเดี๋ยวก่อน
เอาเลย
เอา เอาขี้คางก่อนบ่เฮา
ขี้ข้างก็ได้
เอาขี้คางก่อนเนาะอืม โอ้
แล้ว
เอาไหนเอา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 ปั่นกันปั่นกัน กินแบบนี้รถเฮา บ่ได้กินโดนแม่นบ่
ใหญ่โพด บ่ได้กินโดนละ
เจ้าเก่า ความกรอบไม่ต้องบอกถึงพี่น้อง ย่อมฟังเสียง อืม กินยำไหนกระแทบนะนะของเราเนาะ เคยยังก็จริงป่ะ ป๊าด ไอ้ไม่ได้กินโดนแล้ว
บ่ได้กินโดนคือกัน
จับแบบเนี้ย จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็หวดด้วย แบบว่าชุ่มช่ำเนาะ
ซุ่มซ่ำ
ลูกน้องมาถ่าดิ ฉีกมาเลย
ขี้ข้างมัน
เราติดชูมาเยอะมั้ยเนี่ย เนาะคนละอัน พี่น้องบ้านพี่จ้าบอกทิชชู่มาเที่ยวกัน เอามาให้แล้วมื้อเนี่ย อืม เราขายซุมือนะพี่วันนี้พา นะ ร้านเก่าเจ้าเดิมอืม เดี๋ยวนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าร้านหมูหันอยู่อุดรในหลายเจ้า เดี๋ยวนี้มีหลายเจ้าแล้วนะพี่น้อง นะ แต่ว่า ผมลองกินมั้งแล้วนะ กะ อันไหนที่มันแซ่บเขาก็นิยม บริโภคเจ้าที่มันแซ่บเพราะว่าน้ำจิ้มเพิ่นมันเป็นน้ำจิ้มเด็ดอีดี มันเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเลยนะ นะ อันนี้เป็นซอสหวาน อันนี้ไอ้ลองจิ้มซอสหวานเหมือนกันเด้อ
เอาเลย
มันเป็นซอสหวานพร้อม เดี๋ยว หนัง
เป็นยังไง
หอมหวานอีกแบบ ตัวนี้เกียบไม่ได้กินเด้อ โทรสั่งตั้งแต่ ตั้งแต่สามโมงเช้า พอดีเลย เพิ่นมีหลายราคาหลายขนาดเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปสอบถามมึงเอา พิกัดอุดรธานีครับผมนะทางออกไปหนองคายมีด้านเดียวแล้วก่อนทางฮอด ก่อนฮอดทางเลี้ยวเขาอำเภอบ้านผือครับผมซ้ายมือ ถ้าถ้าเราบ่ขายอยู่บ้านก็ขายอยู่ร้าน การันตีเราเปิดมา โอ้ ผมจำได้นะว่าผมเข้ามาเรียนราชภัฏปีนึงตั้งแต่ปีห้าศูนย์น่ะ เห็นเพื่อนขายแล้ว จนเท่ามือเนี่ยหกห้า จากปี
สิบสอง
อืม ห้าศูนย์กับหกห้ากับสิบห้าตัว
เออสิบห้า
แต่ผมเห็นนะสิบห้าปีแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนเพื่อนมาขายก้อนหนานั้นอีก นะเราขายมาสามสิบปี มองนั่นแหละ รสชาติดั้งเดิม อืม แซ่บๆไปเลยครับผม มันได้ใส่แคตบุตรคัตบัตรปั้นหัวขี้หู
มันอาจจะปันนะ
บ้าตัว ว่ามันซูเปอร์เบิร์ด หิวข้าวดิ
ขอ ถามแต่มื้อเช้านี่
สมอยาก เอากินกินมันสมอยาก อืม สมองหมูเลยนะ สมองหมูไปแล้วสมองหมูเลย ลอกหน้ากากมันนี่แหละ ลอกหน้ากากสุดๆพี่น้อง อย่าถึกใจวะ
กำลังพอดีตัวทำเลย
ฮะ กินแบบว่าสองคนกำลังอิ่ม แม่นปะ ร้านไหนแซ่บเขาก็บอกต่อนะ อืม ร้านไหนแซ่บก็บอกต่อผม ถ้าร้านไหนบ่แซ่บเขาก็บอกต่อกัน <laughs> อืม เว้าพื้นยังแซ่บเนี่ยมันก็เว้าพื้นมันก็บ่ต่างกันหลายเนาะเห็นบ่ ลิ้นคนเฮามันรับรสนี่บ่ต่างกันหลายหรอกพี่น้อง แต่ลักษณะทางกายภาพเนี่ยมันต้องเด่นชัด หมูหันเจ้าเนี่ยผมการันตีเลยแบบหนังนี่กรอบทุกตัว นะกรอบทุกตัว ตัวทีเด็ดน้ำจิ้มอีกแล้วเนี่ย เห็นเลย จับแฮนเลย
มันนัวได้มองซี่โครงไอ้เจ้า
หืม
มันนัว
บ่ มองนี่เด็กกว่าคือมองว่าไอ้กินไปครึ่งนึงแล้ว
อิ่มละ
ฮะ
อิ่มละ
กินแล้ว เอานี่ก่อนเอาเอาที่ไทยเอา อืมเห็นว่ามันนัวเลย ไปให้น้อง เราเรียกไปลูกน้องไอ้น้องเนี่ยเนาะ ป้าถั่ว ลูกน้องทายุ่งหลัง <laughs> ป้าถั่ว มันกำลังพอดีนะมันกำลังพอดีกินพี่น้องโตขนาดเนี้ยนะครับ กินคนเดียวเหมาะสำหรับกินคนเดียวหรือสองคนเท่านั้น นะครับถ้าสามคนก็สิแย่งกันจังหน่อยเนาะ อ่าสามคนสิแย่งกันจังหน่อยนะผมไม่แนะนำเป็นไส้สามสามคนนะ เจ้าของเพื่อนเนี่ยนะฮะมันจะมีหลายมันมีหลายราคาหลายไส้หลายขนาด นะครับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพัน ไปเลือกมึงเอานะครับถ้าผู้ใดอยู่ แถวอุดรนะครับหรือถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ลองไปสอบถามเพื่อนเมืองแล้วกันนะครับมีงานสั่งทรงสั่งสรรค์นี่แหละนะสั่งเพื่อนไว้ แซ่บนะครับอันใดที่มันแซ่บผมก็บอกต่ออยู่แล้วนะครับอันใดที่มัน อ่า เบ้าพื้นหมูหันเนี่ยผมกล้าเบ้าเบ้าเลยว่าผมกินมาทุกร้าน นะครับของหมูหันผมกินมาทุกร้านแล้ว มีร้านเจ้านี่แหละถือถือปากผมกูมูนะครับแล้วก็แซ่บกว่ากันนะเพราะว่าน้ำจิ้มเพิ่นเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกแล้วมันเข้ากันมากเลยนะแล้วก็หมูของเพิ่นนี่หนังหนังมันสิกรอบ นะที่สำคัญก็คือหนังมันกรอบแล้วมัน มันบ่มันเนาะมันบ่เลี่ยน
แม่นบ่เลี่ยน
นะที่เด็ดคือมองนี่นะผมก็เลยมักมองนี่แหละนะ อุดหนุนกันยาวๆไปนะอุดหนุนกันต่อไปครับผมกับบ่ต้องอย่างมากมายหรอกครับมื้อนี้ก็อยู่ท่ามกลางทงให้ทงนานะครับเสียงจิ้งลงจิ้งดีเสียงเขียดตนาเริ่มห้องแล้วนะครับเป็นเขาหน้าปังนะครับหน้าประเทศเขาหน้าปังนี่แหละ เดี๋ยวอีกะ เดี๋ยวก็จะหาปลามาปล่อยเนาะเนี่ยเนาะนะหาปลาปลาไอ้ที่มันใหญ่ใหญ่เร็วๆอ่ะพวกปลาขาวตะเพียนมาปล่อยนะเวลาเกี่ยวขอปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็น งมปลา
ผมปลา
งมปลาพร้อมนะเมื่อวานเมื่อวานนี้น้องบอยู่เมื่อวานเนี่ยโอ้ยงมปลาม้วนกระดอกกระเดียนะกะ เอาอย่างนี้ปะกินอย่างนี้ปะ
พอแล้ว
พอแล้วมาอิ่มแล้วปะ เอาพี่น้องเอาละนะครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องเอียงมากมายดอกเอาฝากช่องดู
ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้อง Peejaa ขอชิมเลยนะครับพี่น้อง
เออ
เอาไปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง <laughs> เท่านี้ละ
เอาไปเพียงเท่านี้เอาเท่านี้กับเท่านี้นะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะพี่จ้ากับน้องที่ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงที่เดียวครับสวัสดีครับผม